สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามามูสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม นะตอนนี้เราก็อยู่กับหุ้น AAI นั่นเองนะครับผมนะก็พอดีเพื่อน ขอเข้ามานะครับผมให้อัปเดต AAI หน่อยนะครับผมก็ จัดไปครับ ก่อนที่เราจะเข้าไป ดูกราฟนะครับผมสลับหุ้นที่เพื่อนๆเนี่ยขอเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมพามาดู SET Index ก่อนนะครับผมบางคนเนี่ยนะครับ สงสัยว่าเฮ้ย ทำไมตลาดเนี่ยทำไมมัน แกว่งเหลือเกินเหมือน SET Index เราเนี่ยเป็นไบโพล่านะครับผมนะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับผมเดี๋ยว ผมจะขออนุญาตนะครับผมขอเวลาสักหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะสรุป sentiment ของตลาด บ้านเรานะครับผมนะ สักเล็กน้อยนะครับผมเนาะว่ามันมี sentiment อะไรเข้ามากดดันในตลาดบ้านเราบ้างนะครับผมเดี๋ยว เรามาเริ่มที่ข่าวนี้กันก่อนนะครับ ข่าวนี้เลยนะครับผมคือ sentiment ที่ลบๆที่เข้ามากดดันตลาดบ้านเราก็คือเนี่ย JKN นะครับผมยื่นศาลล้มละลายนะครับผมนะขอฟื้นฟูกิจการ <laughs> นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าข่าวเนี้ยนะครับผม ต้องบอกว่าเด็ดจักรวาลสะเทือนทั้งแผ่นดินประเทศไทยนะครับผมคืออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมที่ นักลงทุน VI หลายๆคนเนี่ยนะครับผมเขาจะไม่ค่อยพลาดกันเท่าไหร่นะครับผมนะคือส่วนมากเนี่ยนักลงทุน VI เนี่ยนะครับผมคือนอกจากที่เขาจะมองงบการเงินดู Fundamental สิ่งที่เขาไม่พลาดเลยเนี่ยก็คือดู ผู้บริหารนะครับผมว่าเขามีทัศนคติยังไงในการบริหารจัดการธุรกิจของเขานะครับผม มีทัศนวิสัยกว้างไกลขนาดไหนนะครับผมการใช้เงินแต่ละอย่างเนี่ยเขามีการวางแผนมี management ยังไงนะครับผมในบริหารจัดการนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมคือถ้าใช้แบบเงินแบบเอาหนี้มาโปะหนี้เอาหนี้มาโปะหนี้เนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับผมนะที่ทำให้นักลงทุนของเราเนี่ยเมาๆอย่างเราเนี่ยนะครับผมหลงกลเข้าไปแล้วก็ไปติดหุ้นนะครับผมแล้วก็ไปเจอแบบ หุ้นเนี่ยมันฟอนะครับผมไอจะ cut ก็ไม่กล้า cut นะครับผมแล้วก็ปล่อยให้ร่วงเลยมาแล้วทำให้เมาอย่างเราเนี่ยขาดทุนนะครับผมแล้วก็อย่างหุ้นตัวนี้นะครับผมก็สงสารคนที่แบบซื้อหุ้นกู้ด้วยนะครับผมเนาะ ก็ ต้องบอกว่าก็ถือว่าเห็นใจแหละนะครับผมนะแต่ก็ถ้าใครแบบเจอเนาะถ้าใครเจอก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมนะทุกคนแบบคือมันต้องเจอบ้างนะครับผมแต่ถ้าเกิดแบบเราเรียนรู้กับสิ่งที่เราพลาดไปเนี่ยนะครับผมมันก็จะเกิดภูมิคุ้มกันนะครับผมในการเล่นหุ้นของเราในการอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นี้นะครับผมนะ คือผมก็จะไม่ลง detail นะครับผมก็เอามาให้ดูว่า sentiment ตลาด ของบ้านเราเนี่ยโดนกดดันเกี่ยวกับปัจจัยอะไรบ้างนะครับผม ที่ทำให้ SET Index เนี่ยมันแกว่งขึ้นแกว่งลงนะครับผม นะแล้วก็นะครับผมข่าวที่2นะครับผมเนี่ยมาแล้วนะครับผมนะ แถลงเรียบร้อยนะครับผมเงิน digital wallet 10,000 บาทนะครับผม ก็ได้ข้อสรุปแล้วเนี่ยมันมีข้อสรุปอยู่นะครับผมอันนี้ก็ให้เครดิตของเขาด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นของ PPTV นะครับผม สรุปเลยนะครับผมตรงนี้นะครับคนไทยอายุ16ปีขึ้นไปนะครับผมได้รับสิทธิ์นะครับผมรายได้เนี่ยต้องต่ำกว่า 70,000 บาทต่อ1เดือนนะครับผมและเงินฝากต้องต่ำกว่า 500,000 บาทนะครับผมซึ่งเขาก็มี การประมวลผลมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าถ้าคนมีเงินเดือน 70,000 บาทต่อ1เดือนเนี่ยคือมันก็คงใช้เวลาสักระยะประมาณหนึ่งกว่าที่จะมีเงินเก็บ 500,000 บาทซึ่งเงินเก็บในบัญชี 500,000 บาทเนี่ยสภาพคล่องเงินสดตรงนี้เนี่ยนะครับผม ก็น่าจะเป็นในกลุ่มเดียวกันนะครับผมกับคนที่มีรายได้ 70,000 บาทนั่นเองนะครับผม ถ้าใครมีเงินฝากเยอะกว่า 500,000 หรือมีรายได้ต่อเดือนมากกว่า 70,000 บาทก็โดนตัดสิทธิ์ไปนะครับผม ใช้สิทธิ์ได้6เดือนนะครับผม นะครับคือตรงนี้นะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะครับผมแล้วอยู่ในระบบเสียภาษีแล้วอาจจะแบบ สนใจอยากที่จะเข้าไป อยู่ในร่วมในโครงการ Digital Wallet นี้ก็คือเป็นผู้ค้านั่นแหละนะเป็น คนรับ Digital Wallet นี้นะครับผมอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย6เดือนเนี่ยแล้วเราจะยังไงล่ะเรารับมาแล้วเราจะไปแลกกับใครล่ะมันจะแลกทันไหมนะครับผมซึ่งมันก็มีคำตอบนะครับผมก็คือข้อนี้นะเฮ้ยไม่ใช่ข้อนี้สิ้นสุดโครงการ ภายในปี 2570 นะครับผมอธิบายง่ายๆเลยสมมติผมเนี่ยนะครับผมอยู่ในระบบเสียภาษีนะครับผมแล้วผมขายของ ให้กับคนที่มีสิทธิ์ใช้ Digital Wallet นี้นะครับผมผมรับคูปองนี้มานะผมรับ Digital Wallet นี้มานะครับผมเก็บไว้นะครับผม ผ่านไป 6 เดือนแล้วแต่ Digital Wallet นี้ผมยังสามารถที่จะไปใช้นะครับผมจนกว่าจะถึงปี 2570 นั่นเองนะครับผมอาจจะไปซื้อของต่อ ใน แมคโครโลตัสอะไรก็ว่าไปนะครับผมนะถึงจังหวะนั้นนะครับผม จังหวะแมคโครโลตัสเนี่ยเขาก็จะไป cashback กลับมานะครับผมเงินตัวนี้ก็จะอยู่ในระบบจนถึงปี 2570 นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็อธิบายย่อๆกระชับกระชับนะครับผม แอปที่จะใช้นะครับผมก็คือเป๋าตังอันนี้ผมจะไม่ชี้นำนะว่า แอปนี้แล้วมันจะ ส่งผลประโยชน์ให้กับหุ้นตัวไหนนะครับผม โอเคแล้วก็คาดว่าจะใช้ได้ในช่วงพฤษภาคม 2567 นะครับผมยังคงเป็นเดือนพฤษภาคมอยู่นะ กลุ่มเป้าหมายก็ประมาณ50ล้านคนนะครับผมเงินที่ใช้ก็อยู่ประมาณ 500,000 ล้านโดยประมาณนะครับผมถามว่าเงินก้อนนี้เยอะไหมเยอะนะครับผมถ้าอัดเข้ามานะครับผม GDP ในประเทศเนี่ยโตแน่นอนนะครับผมแต่คำถามพ่วงต่อมาก็คือ แล้ว inflation ล่ะแล้วเงินเฟ้อล่ะนะครับผมจะกระทบไหมนะครับผมนะ ก็ยังคงเป็นคำถามอยู่2นะครับผม งบประมาณที่จะใช้นะครับผมในเมื่อ ถึงตอนนี้นะครับผมช่องทางที่เขาจะนำเงินตัวนี้มานั่นก็คือออกพรบพรกอะไรก็ว่าไปนะครับผมนะพรบพรกเงินกู้นะครับผมนะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นช่วงโควิด เขาก็ออกพรบเงินกู้มานะครับผมเพราะโควิดเนี่ยเป็นสถานการณ์เร่งด่วนนะครับผมมันเร่งด่วนนะครับผมก็เข้าไปใน ยื่นเอกสารหลักฐานแม่กับศาลรัฐธรรมนูญเขาวิเคราะห์วินิจฉัยนะครับผมผ่านไม่ผ่านก็ว่ากันอีกทีซึ่ง Digital Wallet เนี่ยคำถามก็คือเฮ้ยมันเร่งด่วนขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับผม เข้าไป ในศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยเข้าไปในรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย เขาจะเคาะผ่านไหม ถ้าเขาบอกว่ามันไม่ผ่านมันไม่ได้เร่งด่วนมันไม่ได้จะเป็นขนาดนั้นล่ะแสดงว่าก็ต้องยุติไปสิใช่ไหม Digital Wallet แถลงวันนี้นะครับผมมันเหมือนจะ คลี่คลายนะมันเหมือนจะแบบมีความชัดเจนนะครับผมแต่ถ้าเราเข้าไปเจาะดูไส้ในมันจริงๆนะครับผมมันยังมีคำถามอยู่นะครับผมนะมันก็ยังคงมีคำถามอยู่ตลาดเนี่ยนะครับผม เปิดมาตอนบ่าย SET Index นะครับผมเดี๋ยวผมสวิตช์ไป SET Index เข้ามาดูใน Time Frame ชั่วโมงแล้วกัน นะก็คือ เปิดมาตอนบ่ายเนี่ยนะครับผมนะก็คือข่าวแบบเขาจะสรุปเงื่อนไข Digital Wallet ขึ้นมาเนี่ยตลาดเนี่ยก็มีแบบบวกขึ้นมาดูแท่งนี้นะมีแบบบวกขึ้นมานะครับผมนะเปิดตลาดตอนบ่ายมาก็บวกไล่ไล่ไล่ขึ้นไปจน SET Index อ่ะเป็นบวกอ่ะบวกนิดๆนะครับผมช่วงหนึ่งนะครับผมแต่พอสรุปออกมาเสร็จปุ๊บนะครับผมมันก็มีคำถามพ่วงท้ายอย่างที่ผมสรุปไปเมื่อสักครู่นี่แหละนะครับผมก็โดนตบลงมาอีกนะครับผมนี่คือสาเหตุที่ทำให้ตลาดเนี่ยนะครับผมมันแกว่งขึ้นแกว่งลงนั่นเองนะครับผมแถมนะครับแถมช่วงนี้มีปัญหาเกี่ยวกับ นักลงทุนต่างชาตินะครับผมที่ มีจำนวนเยอะแล้วก็มีการใช้ AI นะครับผม อัลกอริทึมเนี่ยนะครับผมในการเทรดนะครับผม short future ก็ดีนะครับผม block trade ก็ดีนะครับผมนะคือปัจจุบันนะครับกฎของเขาเนี่ยนะครับผมสามารถโยนใส่ bid โยนใส่ bid ได้เลยนะครับผมตลาดมันเนี่ยผันผวนมากโดน short ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผม นะเนี่ยเขาก็เป็นห่วงกันอยู่นะครับว่าเฮ้ยอย่างนี้ตลาดมันก็ไม่ไปไหนมาไหนสักทีสินะครับผมนะ ก็แบบเจอ short ซะขนาดนี้นะครับผมนะ ก็เป็นอีก sentiment หนึ่งนะครับผมที่เขาก็พูดคุยกันอยู่นะครับผมบรรยากาศตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ดูใน time frame ชั่วโมงก็ตีเส้น trend line กดขึ้นมากดลงมานะครับผม ก็ผ่านให้มันได้ซะก่อนนะครับผม นะเนี่ยมันยังผ่านไม่ได้นะครับผมแต่ RSI ก็ยก low แล้วแหละนะครับ เนี่ย ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม นะ นี่คือเศษซากอะไรทำนะครับผมข่าวที่แล้วที่ผมทิ้งไว้นะครับผมสำหรับ AAI เนาะผมมองว่าเขาเนี่ยเป็น expanding leading diagonal นะครับผม A ลงมานะ B C D E เรามอง E เนี่ยอยู่แถวๆ2บาท72 ตังค์ซึ่งเขาก็เกือบลงมาถึง นะครับ เกือบลงมาถึงแล้วขา E เนี่ยเขย่งไปหน่อยนะ เขย่งไปหน่อยก็ไม่หน่อยก็เขย่งเยอะอยู่ นะครับผม แต่ยังไงซะเขาก็เด้งขึ้นไปนะครับผมมาชนแนวต้านที่ทิ้งไว้นะครับแถวๆ4บาท30 ตังค์นะครับผมย่อลงมาก็มารับแถวๆ3บาท20 ตังค์แนวรับที่ทิ้งไว้เนี่ย ก็เป๊ะนะ ก็เป๊ะนะ อะไรที่มันเป๊ะเราก็ต้องออกมาเคลมบ้างนะครับผมนะ <laughs> นะครับ นะ เด้งขึ้นไปครับมาชนแนวต้านบริเวณ3บาท85 ตังค์ที่เราทิ้งไว้ก็เห็นไหม ก็เป๊ะนะครับผมนะ นะครับ นะเวลามันเป๊ะก็เราต้องออกมาเคลมบ้างนะครับผมนะเวลาผิดทางก็ว่ากันไปนะครับผมRSI นะครับผมตอนนี้ยกโลนะครับผมราคาเนี่ย High เนี่ยมันย่อลงมาก็เป็น bullish divergence สัญญาณแรกมาแล้วนะ สัญญาณแรกมาแล้วนะ เพื่อความสะดวกในการเปิดกราฟเดี๋ยวผมจะสวิตช์ไปอีก แพลตฟอร์มหนึ่งนะครับผมนะซึ่งผมรู้สึกว่ามันสะดวกกว่านะครับผมจำภาพนี้ไว้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะสวิตช์ไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง โอเค เรามาอยู่ที่แพลตฟอร์มนี้นะครับผม ตอนนี้ AAI RSI ของเขาเนี่ยยก low นะครับผม ทำ bullish divergence นะครับราคาเนี่ยมันย่อลงมาเห็นไหม RSI ยก low นี่คือ bullish divergence สัญญาณแรกแล้วนะ ซูมเข้าไปนะครับผมนะ สัญญาณที่2ล่ะ สัญญาณที่2คืออะไร เขายก low ครับผม นี่ไง AAI ยก low แล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะผมขอ ผมตี Fibo อัดขึ้นไปนะครับผมตรง high ตรงนี้นะครับผม นะครับเราก็จะได้แนวรับคือเขาหลุดแถวๆ 61.8% ของเส้น Fibo นี้ลงมานิดหน่อยนะครับผมนะแต่ก็ไม่ถึง 78.6% นะครับผมนะแล้วเขาก็เด้งขึ้นไป นะครับผม คือสัญญาณที่2เนี่ยเห็นแล้วนะครับผมคืออะไร หลังๆมาเนี่ยผมเน้นชัวร์นะครับผมเพราะว่า sentiment ตลาดมันไม่ดีเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆ bet เข้าไปแล้วแบบขาดทุนกันนะครับผมนะ ก็ผมเน้นให้อย่างนี้นะครับผมเขาต้องขึ้นไปทำคลื่น1ย่อลงมาทำคลื่น2แล้วก็ไปคลื่น3ย่อ4แล้วไป5ก็ ว่ากันไปนะครับผมนะ แต่ตอนนี้เขาอยู่ในบริบทของคลื่น2นะครับผม แต่ต้องยืนให้ได้นะเห็นเส้น สีน้ำเงินนี่ไหม เนี่ยอันนี้คือเส้น EMA 50 ยืนให้ได้นะครับ AAI ยืนให้ได้นะ คือตอนนี้เขาอยู่ในบริบทของคลื่นที่2แล้วนะครับผมถ้าเรานับแบบ Impulse Wave นะครับ สำคัญนะครับ AAI ยังไงก็ห้ามทำโลใหม่เด็ดขาดนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมเราให้แนวรับ ตรงนี้ แถวๆ 50% ของ เส้นฟิโบนะครับผม ก็ แถวๆ3บาท55ตังค์เดี๋ยวเรา ปรับซะหน่อย 3.55 บาท โอเค ตรงนี้มีนัยยะนะ เนี่ย เห็นไหม เขาเคยลงมาแตะนะ ก็ถือว่ามีนัยยะนะครับ ผมก็ให้แนวรับตรงนี้แล้วกันนะ ถ้าเขาหลุดลงมาก็ มาเจอแถวแถว 33.36 ถ้าคนยังไม่มีของ ถ้าเข้าตอนนี้นะ ก็ 33.55 แล้วก็ 33.35 เอา 35 ปัดกลมๆไปจะได้จำง่ายๆนะครับผม 35 36 นี่แหละนะครับผม มันต้อง 36 นะ เดี๋ยวปรับไป ต้อง 36 นะครับ อันนี้ก็ 56 ไป 54 ดิ สัมผัสกับแท่งเทียนไหมก็อยู่ประมาณ 3.54 บาท แล้วก็ 3.36 บาท นะครับผม ถ้าหลุด 3.36 บาท นี่ไม่ใช่แล้ว นะครับ กังวลว่าเขาจะทำโลใหม่นั่นเองเดี๋ยวผมจะลบเส้นฟิโบออกนะ เพื่อความสบายตานะครับผม นะครับ ก็ให้จุดตัดขาดทุนนี่สองที่นะครับผม ถ้าใครแบบทนความเสียหายได้น้อยก็ 3.54 บาทนะครับ ออกก่อน แล้วก็มาดูว่าเนี่ยเขาจะหลุดเส้น trend line สีดำที่ตีอัดขึ้นไปไหมนะครับผม หรือถ้าใครแบบรับความเสียหายได้เยอะนะครับ ผมก็ 3.36 บาทนะครับผมค่อยตัดขาดทุนนะ มันก็มีนัยยะอยู่นะครับผม เนี่ยตรงนี้ เขาก็เคยขึ้นไปชนแล้วไม่ผ่านนะครับ ขึ้น2ที่เขาทำลงมานะครับผมนะ เดี๋ยวลองมาดูซิว่าเขาทำซิกแซกหรือ correction flat ดึงกราฟขึ้นจะได้ดูง่ายๆ ถ้าให้นับขึ้นข้างในนะครับผมนะ ก็ A ตรงนี้ B แล้วก็ C จบ คลื่น B ทะลุ 61.8% ขึ้นไปนะครับผม อันนี้คือ correction flat นะครับ นี่คือ correction flat แล้วนะครับผม คลื่น2พักตัวแบบ correction flat นะครับผม ผมก็ อ้าว ไปเผลอลบออกซะแล้ว นะครับผม คลื่น2เนี่ยนะครับผม ทำ correction flat นะครับผมพักตัวแบบ correction flat เนี่ยนะครับผม คลื่น3เนี่ย ส่วนมากแล้วจะเป็นคลื่นขยายนะครับผม มันมีความเป็นไปได้มากเลยที่เขาจะขึ้นแบบบูริช จะจ๋านะครับ มันมีความเป็นไปได้นะครับผม ทีนี้ ถ้าสมมุติเราแทงมาถูกทางนะครับผม เดี๋ยวนี้สีเข้มๆหน่อยเปลี่ยนสีดิ ดูจากทรงนะครับผมที่เขา เบรก 61.8% ขึ้นมานะครับผม นิดหน่อยนะครับผมก็น่าจะอยู่ในกลุ่มของ Week B นะครับผมน่าจะเป็น Failure B นะผมแทงไว้เลยนะ มาดูรอบหน้านะครับผมเราจะได้ รู้ว่าเราคุยอะไรกันนะครับผม นะครับผม อยู่ในกลุ่มของ Week B นะ โอ้ย Week B นะครับผม Failure B นะครับผมนะก็อยู่ใน หมวดของ Correction Flat นั่นแหละนะครับผมนะ ก็ ถ้าเป็นทรงนี้นะครับผมน่าจะเด้งแรงอยู่นะเดี๋ยวลบ ฟีโบตัวนี้ออกนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็หาแนวต้านนะครับผม เราก็หาแนวต้าน เดี๋ยวย้ายมาฝั่งนี้ดิ นะครับผมนะ ก็มองแถวนี้เลยนะครับผม4บาท88ให้แนวต้านไป สีเขียว นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมตามแนวฟิโบ คือถ้าเขาเบรก ขึ้นมาแล้วจะทำคลื่น3เนี่ยแบบ Impulse Wave เนี่ยคือยังไงตรงนี้ก็ผ่าน อันนี้คือ จุดสิ้นสุดของคลื่นหนึ่งก็หัวคลื่นหนึ่งนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ให้ตรงนี้อีกแนวหนึ่งนะครับ แถวๆ4.40 บาทเอา แถวๆนี้นะครับผมก็จัดไป3แนวต้านนะครับผม เอา ผมไปลบออกอีก ก็จัดไปครับ3แนวต้านนะ ลบฟิโบออกจะได้สะอาดตาหน่อย ประมาณนี้นะครับผม AAI นะ คือใจผมเนี่ยผมมองแถวนี้เลยนะ 4.88 บาทเลยนะ4.88 บาทเลยนะ ก็มันพักตัวแบบ correction flat นะครับผมคือ จุดที่เขาสะสมแรงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะแล้วเส้น EMA 200 เห็นเส้นสีแดงนี่ไหมก็ไหลกำลังไหลลงมา support พอดีนะครับผมถ้าเขายืนได้ก็มองกลับตัวไปเลยนะครับสำหรับ AAI เนาะ เดี๋ยวเข้ามาดูซิโบรกเกอร์เขามองยังไงนะครับผม AAI นะเฮ้ยตอนนี้เราเทรดอยู่สูงกว่ามูลค่าทางบัญชีนะครับแต่ก็สูงไม่เยอะก็ 1.71 นะครับผมนะมีปันผลให้นะครับผม PE อยู่ที่ 15 เท่านะครับผมก็ 15 ปีคืนทุนนั่นเองอ่ะ5โบรกแนะนำให้ buy หมดเลย KS นะครับผมวันที่ 9 เดือน 11 มอง outperform market เลยนะครับผม target price อยู่ที่เท่าไหร่5บาท10 ตังค์ เอาสินะครับผม เนี่ยโบก DAO อะไรเนี่ยนะครับผมไม่รู้ออกเสียงว่ายังไงแนะนำให้ buy นะครับ target price อยู่ที่50อยู่ที่5บาทเลยนะ Tisco แนะนำให้ buy นะครับผม target price อยู่ที่4บาท40เอาสินะ เรามองอยู่ที่อะไร4บาท88คือมันเป็นไปได้นะครับผมอันนี้ก็คือ แนวของเส้นฟีโบเนาะแล้วก็แถวนี้ก็มีนัยยะด้วยนะครับ เห็นไหม เห็นไหมตรงนี้ก็เคยมาพักเนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเรามองอยู่ที่4บาท88 ตังค์นะครับผม เข้าตรงนี้ตัดขาดทุน3บาท54 ตังค์นะครับผมถ้ารับความเสี่ยงน้อยๆสรุปให้นะ ถ้ารับความเสี่ยงได้มากตัดขาดทุนอยู่ที่3บาท36 ตังค์นะครับผมแนวต้านอยู่ที่4บาท25 ตังค์4บาท40 ตังค์แล้วก็4บาท88 ตังค์นะครับผม เอา ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ สวย สำหรับผมนะ AAI นะ เพราะว่า RSI เนี่ยยก low ทำ bullish divergence นะครับผม สัญญาณขึ้น 1 ย่อ 2 นะครับผมมาแล้วนะครับ แถมขึ้น 2 เนี่ย ถ้าเขาไม่ทำ low ใหม่นะ พักตัวแบบ correction flat ด้วยนะครับผมอยู่ในกลุ่มของ weak B นะครับผมน่าจะเป็น failure B นะตัวนี้นะ นะครับผมเพราะฉะนั้น สวยนะ เฮ้ย AAI น่าสนใจมากๆนะครับผมแต่อันนี้ผมไม่ได้ชี้นำนะ อันนี้ผมมาแชร์ไอเดียนะ แชร์ความรู้สึกผมด้วย <laughs> ในตอนนี้นะครับผม สวยสวย AAI โอเคเลย โอเคเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ AAI รอ volume อีกหน่อยนะ เดี๋ยวเห็น volume ยังบางไปนิดนะครับผมเดี๋ยวรอ volume มาสนับสนุนนะครับผมอาทิตย์หน้า sentiment ดีๆนี่เฮ้ยมันน่าสนใจนะ สำหรับคนที่เข้าก็ วางแผนไว้แล้วก็ทำตามแผนนะครับผมไม่ใช่ลงมา35บาท54วางแผนตัดขาดทุนเฮ้ยยื้อไว้หน่อยละกัน3บาท36ละกัน ลงมา3บาท36เฮ้ยอีกหน่อยนะ พอมันหลุดเส้น trend line ที่ตีที่เขายก low ขึ้นมาเนี่ยนะ เนี่ย อันนี้ low นะครับอันนี้ยก low ใช่ไหม ถ้ามันหลุดมานี่ก็คือมันลงต่อนะครับผมนะอย่าทำเป็นเล่นนะครับติดหุ้นเอานะครับ นะโอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังตามหุ้นอยู่หรืออยากให้ผมเนี่ยมาอัปเดตหุ้นนะครับผมตัวที่เคยอัปเดตที่ห่างหายไปนานก็สามารถโพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้นะครับผมจะได้นำหุ้นตัวนั้นมาเปิดกราฟมาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับเพื่อนๆเนาะเราจะได้อยู่ในตลาดทุนนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดี ครับ